สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้พี่เอกพามานอกสถานที่อีกแล้วก็จะพามารีวิวร้าน คาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับเป็นคาเฟ่แบบ เป็นคาเฟ่แมวเนาะแต่ออกแบบการแต่งร้านสไตล์ loft นิดๆนะครับชื่อร้าน Clever Bar นะครับถ้าเกิดใครที่มาเมืองจันทร์เนี่ยข้างหลังพี่เอกเลยนะครับเป็นชุมชนริมน้ำเมืองจันทร์นะครับก็เป็นชุมชนเก่าแก่ถ้ามาก็ต้องมาเที่ยวชุมชนนี้นะครับเราข้ามฝั่งแม่น้ำมานิดเดียวนะครับเดินมาไม่ไกลก็จะเป็นร้าน Clever Bar แล้วนะครับเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูในร้านกันตอนนี้เป็นร้านคาเฟ่แมวนะครับไปดูแมวกันหน้าร้านบรรยากาศเลยแต่งแบบตู้คอนเทนเนอร์เลยเนาะงานก็เป็นงานโครงเหล็กนะครับป้ายก็เป็นป้ายไฟแบบดูแบบถ้าดูข้างนอกนี่คือ น่าจะเป็นเหมือนบาร์มากกว่าคาเฟ่แต่ก็โอเคไปดูข้างในกันนะครับ รูปแมวรูปแมว นี่เข้ามานี้ก็เห็นบรรยากาศเลยนะครับก็ จริงตัวบ้านเป็นงานไม้เป็นงานไม้เก่าเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะก็ใช้ทาสีดำเลยทำให้มันดูแบบ ดูไว้ detail ที่มันไม่เรียบร้อยมันหายไป นะครับทีนี้มาดู นะครับเข้ามาก็ ใครมาก็ต้องเล่นน้องแมวนะครับแต่นี้คือเจ้าของร้านก็พยายามไม่ให้สัมผัสตัวน้องแมวเพราะว่า เรามีเชื้อโรคมากกว่าน้องแมว <laughs> นะครับก็ต้องดูแลน้องแมวนิดนึง นะครับ ใครชอบมาแกล้งแมวแกล้งแมวได้เลยนะครับ ทีนี้บรรยากาศส่วนใหญ่เนาะก็ ตกแต่งด้วยงานที่เป็นงาน เนี่ยครับตรงนี้เป็นผนังเมทัลชีตนะครับทำให้มันดูเท่ๆคือใช้สีดำซะนะครับตัวนี้พวก detail ต่างๆที่เป็นพวกหัวสกรูพวกอะไรเงี้ยเราก็แทบมองไม่เห็นนะครับงานไม้กับงานเหล็กเนี่ยเป็นของคู่กัน นะครับทำให้งานไม้เนี่ยมันดูไม่แข็งแล้วก็ตัวงานเหล็กดูไม่แข็งนะครับงานไม้ก็ดูเด่นขึ้นนะครับวันนี้เข้ามาป้ายร้านเด่นๆเลย นะครับ ระบบไฟก็ใช้ง่ายๆนะครับ ก็คือโชว์ไปเลย นะครับ โชว์ตรงไหนที่เป็นท่อไฟก็โชว์เลยก็ใช้ท่อสีดำซะ หรือจะเป็นท่อกันวาไนท์ที่เป็นท่อเหล็กท่อ EMT นะครับ เป็นท่อเหล็กก็โอเค แล้วก็หน้ากากนะครับ หน้ากากตัวนี้ก็สวยนะ หน้ากากไฟ นี่พี่เอกพามาดู detail หน้ากากเลยนะ ก็เนี่ย ก็เป็นสแตนเลสเลยนะ ดู look เป็น look สแตนเลสแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็พ่นสแตนเลสได้ นะครับ ก็ของที่มาใช้ในร้านก็เป็นของพวกวินเทจแล้วก็โอเค สวยงามนะครับ เข้ากับร้านดีนะครับ เปิดเพลงเบาๆนะครับ ก็มีติดแอร์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราติดกระจกมาแล้ว คืองานที่เป็นงานไม้ที่เป็นพื้นไม้เนี่ยก็เก็บค่อนข้างดีนะครับ ทำให้แอร์ไม่หายไปไหน นะครับ เคาน์เตอร์ก็แต่งสไตล์แบบล็อกๆนิดๆนะครับ มีงานไม้ผสมงานเหล็กมีหมุดเหล็กด้วยนะครับ นี่ครับก็คือสังเกตอย่างหนึ่งเคาน์เตอร์ทั้งหมดที่เป็นชั้นวางของก็เป็น ชั้นวางของที่เป็นสไตล์ loft นะครับ ร้านเนี่ยแต่งไว้ 3 โซนนะครับ โซนแรกก็คือเป็นโซนด้านหน้านะครับ ก็เป็นโซนห้องโถงใหญ่ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นห้องโถงติดแอร์ ถ้าเกิดต้องการบรรยากาศที่ drop ลงมานิดนึง ขรึมๆหน่อยๆ นั่งแบบ ไม่สว่างมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ นั่งคุยกันแล้วตรงนั้นมีประตูปิด ก็ถ้าเกิดปิดประตูปุ๊บก็ต้องสามารถจะเก็บเสียงได้ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดอีกพื้นที่หนึ่ง ด้านหลังนะครับเป็นแม่น้ำจันทร์ นะครับ ตรงนี้คือถ้าออกไปเนี่ยเป็นงาน outdoor เลยนะครับ ไปชมกัน โอ้ยมีน้องแมวเดินข้างนอก นะครับ อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศตอนที่เป็นช่วง หัวค่ำนะครับ ก็จะมีดนตรีสดนะครับ มีดนตรีสดมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ข้างนอกนะครับ ถ้ากลางวันเนี่ย ท่านไหนที่ดูดบุหรี่ก็มีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ได้ ข้างนอกนี้ก็ใช้งานได้เลย นะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำจันทร์ แล้วก็เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนาะที่ต่อเติมมานะครับทำเป็นระเบียงไม้แล้วก็เป็นระเบียงนะครับ เป็นระเบียงโครงเหล็ก แล้วก็ปิดทับด้วยพื้นวีว่าบอร์ดนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีได้เลยว่าพื้นวีว่าบอร์ดเนี่ยผิวของเขาเหมือน ผิวขัดมันนะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้เลย แล้วก็ผสม ยัง คุมธีมเนาะคุมกิมมิคที่มีงานที่เป็นงาน งานเหล็กสีดำนะครับ แล้วก็งานไม้ นะครับ ก็ทำให้ร้านเนี่ย มันคุมธีมได้ทั้งร้านว่าเราจะถ่ายมุมไหนมันก็อยู่ดูเหมือนเป็นร้านเดียวกัน ก็ดูสวยงามนะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังดูมีความมีระดับนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้ยินเสียงจิ้งหรีดได้ยินเสียงธรรมชาติเลยนะ ถ้าเกิดมานั่งกลางวัน แต่ค่อนข้างจะมีแดดเนาะก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ เป็นหลังคาอีกประเภทหนึ่งที่ใครต้องการสมมติจะตากผ้าเนาะ จะตากผ้าจะอยู่ในบริเวณที่ทำซักล้าง อันนี้ก็ตอบโจทย์นะคือคุณตากผ้าได้ในขณะที่ฝนตกเนี่ย ผ้าคุณไม่เปียก แล้วคุณไม่ต้องมากังวลว่าลืมเก็บผ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สามารถใช้วิธีการนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นภาพรวมของร้านอีกร้านหนึ่งสไตล์คาเฟ่นะครับ วันนี้พี่เอกก็มานั่งไลฟ์ที่นี่ด้วยนะครับ ก็คุยกันอีกหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ ราคาค่าก่อสร้างในปัจจุบันเนี่ยอัปเดตกันไปถึงไหนแล้วนะครับ ใครที่ตามช่องพี่เอกอยู่ก็ เข้าไปดูในไลฟ์ได้ เดี๋ยวพี่เอกยังไม่ได้ลบนะก็จะมีไลฟ์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำสั้นๆนะครับ ร้าน Clever นะครับ ใครที่มาเมืองจันทร์ Clever Cafe นะครับ ถนนริมน้ำเมืองจันทร์นะเดินข้ามฝั่งแม่น้ำมานิดหนึ่งก็จะถึงเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ทุกคนเข้ามาแล้วน่าจะประทับใจนะครับ มีอาหาร นะครับ มีอาหารทานได้ทั้งครอบครัวนะครับ มี กาแฟ มีเครื่องดื่ม นะครับ แล้วก็ มีน้องแมวให้เราได้ถ่ายรูปเล่นด้วยนะครับ ก็แสดงว่าคนที่รักแมวนะครับ ไม่เป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเนี่ยมาได้หมดเลย มาได้ทั้งครอบครัวเลยก็เหมาะนะครับ ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ในการแนะนำร้าน Clever Cafe นะครับ มาจันทร์อย่าลืมนะครับ เจอกับพี่เอกได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้พี่เอกต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ